ไปดูความไหวของไทยลีกหน่อยนะครับที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ก็ไป เริ่มกันที่คู่แรกเรื่องของ Friday Night นะครับฤดูกาลนี้เริ่มในวันศุกร์เลย
ใช่ครับราชบุรีมิตรผล FC นะครับเจอกับตราด FC การเปลี่ยนแปลงของราชบุรีดูจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับการเสริมทีมการใช้ดาวรุ่ง
ครับ
ในฤดูกาลนี้ในการสู้ศึกในลีกสูงสุดราชบุรีดูเป็นทีมที่นิ่งแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชมาก็ตามทีนะครับแต่ว่าพวกเขาดูว่าทรงฟุตบอลของราชบุรีไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
อืม ฮะ อืม
แตกต่างจากตราดพอสมควรนะครับ
ใช่ครับพี่ก็ต้องบอกว่าตราดเองเป็นน้องใหม่นะฮะแล้วก็ขึ้นชั้นมาในงบประมาณที่น้อยนิดนะครับฤดูกาลนี้ก็
ครับ
คือขึ้นมาไทยลีกแล้วเนี่ยมันต้องอัพหน่อยนะครับ
ครับ
ขนาดของทีมมันต้องใหญ่มากขึ้นแล้วก็มาตรฐานมันสูงกว่าไทยลีก2อ่ะนะฮะก็เลยโหเสริมทัพหลายคนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับอาจารย์พยงขุนเนนปรับเปลี่ยนนักเตะต้องบอกว่าเกือบยกทีมเลยทีเดียว
ครับ
นะครับวันนี้ Friday Night ดูยังไงเจ้าบ้านน่าจะดูดีกว่าทีมเยือนเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ขณะที่เกมวันเสาร์นะครับชัยนาทฮอร์บิลเปิดรังพบกับสุพรรณบุรี
อืม
FC ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็เจอกันในเกมแรกแล้วก็เสมอกันนะครับฤดูกาลนี้ชัยนาท
ฮะ ใช่
ปรับนักเตะใช้ดาวรุ่งเกือบทั้งทีม
ใช่ฮะ
นะครับเปิดตัวเยอะก็จริงใช้นักเตะใหม่เยอะก็จริงแต่เป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใครรู้จักสักเท่าไหร่
ครับ ใช่ก็ซื้อมาว่า10กว่าคนเลยนะฮะแต่ว่าก็ดูจากนักเตะเกรดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับขณะที่สุพรรณบุรีปีนี้ได้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานมาดูแลทีมนักเตะที่พวกเขาดึงไปเมื่อ
ครับ
เลกที่2ฤดูกาลก่อนต้องบอกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
อืม ใช่ฮะ
การเปลี่ยนแปลงของสุพรรณบุรีมองแล้วอาจจะดูแข็งแกร่งกว่า
อือฮึ
ชัยนาทพอสมควรแต่ต้องดูว่าฝีมือของโค้ชแบนในการเตรียมทีมตั้งแต่
ใช่
pre-season จะทำได้ดีขนาดไหน
ครับ
ดูแล้วมีโอกาสที่พวกเขาอาจจะเก็บ3คะแนนที่บ้านของชัยนาทได้เลยนะครับ
ครับ
ขณะที่น้องใหม่ PTT ระยองเจอนครราชสีมา มาสด้า FC PTT ระยองกลับมาอีกครั้งแล้ว
อ่า ใช่ฮะก็ต้องบอกว่าได้ขึ้นชั้นมาสักทีนะฮะหลังจากรอคอยมานานนะครับพีทีระยองแล้วต้องบอกว่าเสริมทัพต้องบอกว่าชุดใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยไว้ก่อนอันดับแรกนะฮะและการเจอนครราชสีมามาสด้าที่ต้องบอกว่าฤดูกาลแล้วเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะครับ
จะครับ
โคราชเองก็มีทีเด็ดทีขาดแล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าเจอทีมระดับแบบเนี้ยโคราชน่ามีทีเด็ดอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ PTT ระยองมีการเปลี่ยนแปลงใช้นักเตะเปลี่ยนเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
ฮะ
น่าจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะอยู่รอดในลีกสูงสุดนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูงเลยทีเดียวนะครับขณะที่คู่ใหญ่อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบชลบุรี
ครับ อืม
FC
อืม
คู่นี้เจอกัน5ฤดูกาลแล้ว
<laughs> ใช่ฮะ
นะครับในเกมแรกนะครับ
ฮะก็ต้องบอกว่าชลบุรีเนี่ยโอ้โห หนีไม่พ้นบุรีรัมย์สักทีกับเกมเปิดฤดูกาลนะครับก็ถือว่าเป็นบททดสอบของชลบุรีเหมือนกันนะครับที่ ปีที่แล้วก็เขาเรียกว่าเอาตัวรอดมาได้นะฮะแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าได้ปรับเปลี่ยนหลายๆจุดนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มขนาดทีมมากพอสมควร
ใช่ครับบุรีรัมย์ไม่มีดิเอโก ลุยซันโตนะครับแต่ว่าได้ไมก้ามายืนในแนวรุกแทนขณะที่ชลบุรีแม้ว่าตัวต่างชาติอาจจะไม่ดีเหมือนกับบุรีรัมย์แต่ว่า
ครับ อืม ฮะ
นักเตะไทยนี่เป็นจุดเด่นของชลบุรี
ใช่ ครับ
ดาวรุ่งของพวกเขาเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ใช้เป็นฤดูกาลที่2ที่3ติดต่อกันแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ชลบุรี ถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองแค่จังหวะจบสกอร์แต่ถ้าภาพรวมผมเชื่อว่าชลบุรีมีโอกาสสู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าหลัง
ใช่แล้ว
ชลบุรีเอาอยู่
อือฮึ
มีโอกาสแบ่งแต้มออกไปแต่ว่าถ้าโดนเร็วชลบุรีก็มีโอกาสไปเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะ ไปดูคู่ของสมุทรปราการซิตี้นะครับเจอกับเชียงใหม่ FC นะฮะก็สมุทรปราการไม่ใช่น้องใหม่อะไรนะฮะเปลี่ยนชื่อจากพัทยามานั่นเองนะครับเจอกับน้องใหม่นะครับเชียงใหม่
ครับ
FC
ครับคู่นี้เชื่อว่าสมุทรปราการซิตี้
อืม
เป็นทีมที่แข็งแกร่งและรวมทีมกันมานานพอสมควรนะครับลูกทีมของ
ใช่ครับ
โค้ชอั๋น
อืม
ยังดูดียังดูมีประสบการณ์มากกว่าเชียงใหม่ FC ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับดูแล้วยังไงสมุทรปราการน่าจะประเดิมชื่อใหม่กับนัดแรกของฤดูกาลด้วยการเก็บ3คะแนนได้แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ
อือฮึ ใช่ฮะ อือฮึ
ขยับดูวันอาทิตย์กันนิดนึงนะครับสุโขทัย
ครับ
FC เจอ True Bangkok United นะครับ
อื้อฮือก็ถือว่าเป็นงานยากของทรูเลยนะฮะที่ต้องบุกไปเยือนสุโขทัยก่อนนะครับ
ครับ
สุโขทัยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรยิ่งเฉพาะในแนวรุกนะฮะที่เสียเนลสันโบนิยาไปก็ตัวที่ซื้อมาก็ไม่แน่ใจว่าจะทดแทนได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงอุ่นเครื่องนี้สุโขทัยดูเงียบๆนะครับขณะที่
ใช่ครับ
True Bangkok คงมีสมาธิกับเกมฟุตบอลลีกเต็มที่นะครับเพราะว่าฟุตบอล
ครับ
AFC แชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาหวังจะเข้ารอบแบ่งกลุ่มก็อกหักไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
True Bangkok ดูแล้วยังไงเหนือกว่าสุโขทัยที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมตั้งแต่นักเตะต่างชาตินักเตะไทย
ใช่ครับ อือฮึ
เยอะพอสมควรนะครับยังไง True Bangkok เหนือกว่ามีโอกาสเก็บ3คะแนนได้อีกครั้ง
ใช่ฮะ
ที่ สุโขทัยนะครับ
ครับผม ไปดูคู่ SCG เมืองทองกับ PT ประจวบ FC กันหน่อยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าปีที่แล้วโอ้โห PT ประจวบนี่ฝากรอยช้ำให้กับ SCG เมืองทองแบบเละเทะเลยนะฮะก็คือครั้งนั้นที่เปิดบ้านเอาชนะไป6-1นะครับ
ใช่ครับ นะครับแต่วันนี้มาเล่นที่ SCG Stadium นะครับเมืองทองต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ต้องการกลับมาไล่ล่าแชมป์อีกครั้ง
ครับ ใช่
ในยุคของโค้ชเบฟไพโรจน์บวรวัฒนดีลกนะครับขณะที่โค้ชวัง
อือฮึ อืม
ในยุคของ PT ประจวบทำได้ดีไม่น้อยในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ปีนี้พวกเขาไม่มีโจนาธานเฮสไม่มีดอมบูย่า
ครับ ใช่
ในแนวรุกแล้วนะครับแล้ว โค้ชเบคกับโค้ชวังเคยร่วมงานกันใน โอสถสภา
ฮะ
นะครับน่าจะรู้ทาง
รู้ทาง
แล้วก็สไตล์ฟุตบอลกันพอสมควรนะครับแต่ว่าดูยังไง
ครับ
SCG เมืองทองเล่นในบ้าน ด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็ต้องการพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ครับ
ในโฉมใหม่นะครับเชื่อว่า
ใช่
จะเอาชนะประจวบได้ไม่ยากนะครับ
ใช่ฮะไปที่คู่ปิดท้ายของวันอาทิตย์นะฮะก็คือสิงห์เชียงรายจะเปิดรังเจอกับการท่าเรือ FC ก็เป็นคู่ที่น่าดูเหมือนกันนะครับคู่นี้นะฮะ ต้องบอกว่าเชียงรายเองก็ทำผลงานได้ดีใน
ก็
ACL นะครับที่ไปยันเสมอซานเฟเซ่แล้วก็แพ้จุดโทษไป
ใช่ครับ ครับพวกเขาเตะตั้งแต่วันอังคารแต่ว่าวันอังคารที่ญี่ปุ่นแล้วเดินทางมา
ใช่ อืม
สภาพอากาศที่หนาวแล้วกลับมาในเมืองที่ร้อนผมเชื่อว่าเชียงรายมีปัญหาพอสมควรแม้ว่าจะได้เล่นในบ้าน
ครับ ครับ
ก็ตามทีนะครับขณะที่การท่าเรือของ
อืม
มาสเตอร์จเด็ด
อืม
มีลาภเตรียมทีมมาดีนะครับเป้าหมายของพวกเขา
ใช่ฮะ
ไม่ใช่แค่อันดับ3เหมือนเดิมแล้วนะครับพวกเขาต้องการจะลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์
ใช่แล้วครับ ครับ
เลยนะครับแล้วก็ภาพรวมของทีมก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
อืม อืม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมอะไรเยอะมาก
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ควักเงินซื้อสุมัญญาปุริสายไป
โอ้โห
หลายล้านพอสมควรนะครับ
ถูกต้องครับ
งานนี้สนุกแล้วก็สิงห์เชียงรายล้ามาแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านการท่าเรือเต็มร้อยนะครับแต่ว่าสิงห์เชียงรายเป็นบอลที่เหนียวแน่น
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชไปด้วย
ใช่ครับ
การท่าเรือมีโอกาส เก็บ1คะแนนหรือว่าอาจจะไปเอาชนะเลยก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม